สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูนกหวีดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาอาเซียนศึกษา เรามาทบทวนกันก่อนค่ะ อาเซียนมีชื่อเต็มว่าอะไรคะ อาเซียนมีชื่อเต็มว่า สมาคมประชาชาติ แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มก่อตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม พุทธศักราช 2510 และรวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนเมื่อปี พุทธศักราช 2558 วันนี้เราจะมาทบทวนธงอาเซียน คุณครูมีเกมมาให้เล่นด้วยค่ะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ เกมธงอาเซียน พร้อมแล้ว เราไปเล่นกันเลยค่ะ วันนี้คุณครูมีเกม วงล้อหรรษาธงอาเซียนมาให้เล่นค่ะเด็กๆ เด็กๆ เห็นวงล้อไหมคะ วงล้อถ้าคุณครูหมุนแล้ววงล้อหยุดที่ประเทศใด ให้เด็กๆ นึกถึงภาพธงตาม ตอบหมายเลขธงนั้นนะคะ พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ แอติ้งนอง ประเทศเวียดนาม ธงประเทศเวียดนามเป็นยังไงคะ เป็นธงสีแดงมีพื้นเป็นรูปดาวสีเหลืองหมายเลข 10 ถูกต้องค่ะ ไปต่อค่ะ แอติ้งนอง ธงประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ธงเป็นยังไงคะ มีสามเหลี่ยม ข้อไหนเอ่ย ข้อที่ 5 ถูกต้องค่ะ แอติ้งนอง ธงประเทศเมียนมา ธงประเทศเมียนมาเป็นยังไงคะ มีสีเขียว มีสีเขียวประเทศเดียวเลยคือธงไหน หมายเลข 1 ไปต่อค่ะ แอติ้งนอง ธงประเทศไทย ง่ายมากเลย หมายเลข 7 ไปต่อค่ะ แอติ้งนอง ธงประเทศกัมพูชา ธงกัมพูชามีอะไรคะ มีปราสาทนครวัดหมายเลข 2 ไปต่อค่ะ แอติ้งนอง ธงประเทศลาว ธงประเทศลาวมีพระจันทร์อยู่ที่แม่น้ำโขงหมายเลข 6 ไปต่อค่ะ แอติ้งนอง ธงประเทศมาเลเซีย มาเลเซียมีแถบขาวแดงเหมือนเส้นมาม่าเลย หมายเลข 4 ธงประเทศสิงคโปร์ สิงคโปร์แดงขาวมีดาว อันไหนคะ หมายเลข 8 แดงขาวมีดาวแล้วก็พระจันทร์เสี้ยว ธงประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียคือแดงขาวเฉยๆ ไม่มีดาว เลข 3วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอ ให้นักเรียนนำหนังสือเรียนอาเซียนขึ้นมาค่ะ เราจะมาเฉลยที่ครั้งที่แล้วคุณครูให้งานไว้ หน้าที่ 6 เรามาเฉลยหน้าที่ 6 ก่อน เป็นการทบทวนแผนที่อาเซียนกันค่ะ หมายเลขเราจะมาเฉลยกันนะ แผนที่เปิดยังคะ เปิดตามเลยนะ ใครผิดคุณครูอนุญาตให้ลบแก้ไขได้ค่ะ แต่ต้องจำได้นะ ว่าตัวเองผิดจำด้วยนะคะว่าผิดอะไร ครั้งต่อๆไปจะได้ไม่ผิดอีกเรามาดูกันหมายเลข 1 สีม่วงด้ามขวานอยู่ตรงกลางเลย อันนี้เรารู้จักกันดีประเทศของเราคือประเทศไทย ใครถูกขีด 1เลยค่ะ หมายเลข 2 สีม่วงม่วงกระจายไปทั่วเห็นไหมคะข้างล่าง อินโดนีเซีย หมายเลข 3 อยู่ไหนเอ่ย อยู่ใต้ไทย ใต้ไทยคือประเทศมาเลเซีย หมายเลข 4 อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวไม่ใกล้ใครเลย คือประเทศฟิลิปปินส์ ต่อไปหมายเลข 5 เป็นเกาะเล็กๆเลย อยู่ใต้มาเลเซียนี้คือประเทศสิงคโปร์ ต่อไปหมายเลข 6 อยู่บนเกาะบอร์เนียวตรงนี้ คือประเทศบรูไน หมายเลข 7 อยู่ไม่ติดไทย ประเทศเวียดนาม หมายเลข 8 อยู่ติดไทยเลยค่ะ อยู่ฝั่งภาคอีสาน มีแม่น้ำโขงไหลผ่าน คือประเทศลาว หมายเลข 9 อยู่ติดไทยฝั่งทิศตะวันตก มีจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรีอยู่ตรงนี้ คือประเทศเมียนมา และสุดท้ายฝั่งทิศตะวันออกของไทยคือ ประเทศกัมพูชา เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ทำถูกต้องไหมคะ ถ้าไม่ถูกต้องสามารถลบแก้ไขได้ให้ถูกต้องนะคะ หลังจากที่เราได้ทบทวนของเก่าไปแล้วนะคะ เราจะมาเรียนเรื่องต่อไป คือเรื่องสัญลักษณ์อาเซียน ให้เด็กๆนำหนังสือเรียนขึ้นมาเปิดไปที่หน้าที่ 4 เลยค่ะ สัญลักษณ์อาเซียนและความหมาย เปิดยังคะหน้า 4 หน้า 5 เตรียมหนังสือขึ้นมา สัญลักษณ์อาเซียนเนี่ยค่ะ ตามกฎบัตรอาเซียนได้กำหนดสัญลักษณ์อาเซียนไว้ได้แก่ ดวงตราอาเซียน ธงอาเซียน คำขวัญอาเซียน เพลงประจำอาเซียน และวันอาเซียน กฎบัตรอาเซียนคืออะไร กฎบัตรอาเซียนคือเป็นร่างสนธิสัญญา คือประเทศอาเซียนเนี่ยร่างสนธิสัญญาร่วมกัน เพื่อวางกรอบกฎหมายและแนวทางปฏิบัติให้ทั้งอาเซียนทั้งหมดเนี่ยไปในทิศทางเดียวกัน อันนี้คือกฎบัตรอาเซียนค่ะ อันแรกเรามาดูดวงตราอาเซียน ในหนังสือเรียนของนักเรียนเห็นไหมคะ ดวงตาอาเซียนจะเป็นกลมๆ ตรงกลางคืออะไรนะ ใครรู้บ้าง เด็กๆเคยเรียนหรือยังเอ่ย ตรงกลางคืออะไร ใช่พานหรือเปล่า คนบอกว่าคือพานค่ะคุณครู ใช่ไหมนะ ดวงตราอาเซียนเป็นสิ่งที่แสดงสัญลักษณ์ของอาเซียนค่ะ เป็นรูปรวงข้าวสีเหลืองมัดรวมกัน มีอักษรคำว่าอาเซียนสีน้ำเงิน บนพื้นสีแดง วงกลม ล้อมรอบด้วยสีขาวและสีน้ำเงิน เป็นสีที่เพราะว่าเป็นสีที่ปรากฏในธงชาติของแต่ละประเทศของอาเซียนค่ะ ความหมายรวงข้าวสีเหลือง 10 ต้นมัดรวมกันหมายถึงประเทศสมาชิกอาเซียนทั้ง 10 ร่วมมือกัน และข้าวเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญในอาเซียน วงกลมที่ล้อมรอบรวงข้าวหมายถึงความเป็นหนึ่งอันเดียวกันของประเทศสมาชิก สีแดงหมายถึงความกล้าหาญและความก้าวหน้า สีเหลืองหมายถึงความเจริญรุ่งเรือง ให้นึกถึงทองคำสีเหลือง ความเจริญรุ่งเรือง สีน้ำเงิน สีน้ำเงินจะค่อนข้างหนักแน่น หมายถึงสันติภาพและความมั่นคง และสีขาวหมายถึงความบริสุทธิ์ค่ะ สีต่างๆเนี่ยค่ะ พบได้ในธงของแต่ละประเทศมารวมกัน กลายเป็นดวงตราอาเซียน เป็นรูปรวงข้าว10รวงอยู่ในวงกลม ต่อไปเรามาดูหน้าถัดไปค่ะคำขวัญอาเซียน คำขวัญอาเซียนมีทั้งเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เรามาดูภาษาไทยก่อน คือ 1 วิสัยทัศน์ 1 อัตลักษณ์ 1 ประชาคม จำนะคะ 1 วิสัยทัศน์พูดตาม 1 อัตลักษณ์ 1 ประชาคม ทีนี้เรามาดูเป็นภาษาอังกฤษบ้าง One vision one identity one community อันนี้คือคำขวัญของอาเซียน ซึ่งคำขวัญของอาเซียนนะคะบ่งบอกถึงความเป็นหนึ่งอันเดียวกัน รวมถึงความมีน้ำใจตามสโลแกนที่ว่า 10 ชาติแต่รวมกันเป็น 1 อาเซียน นี่คือคำขวัญของอาเซียน 1 วิสัยทัศน์ 1 อัตลักษณ์ และ 1 ประชาคม ต่อไปค่ะข้างด้านล่าง หมายเลข 6 เพลงประจำอาเซียน เพลงประจำอาเซียนเนี่ยค่ะ มีชื่อเป็นทางการว่า The ASEAN Way เป็นเพลงที่คนไทยแต่ง ทีมของคนไทยแต่งนะครับ แล้วเข้าประกวดชนะเลิศ เลยได้เป็นเพลงประจำอาเซียน ชื่อว่า The ASEAN Way โดยมีเพลงที่แปลงเนื้อเป็นภาษาไทยชื่อ วิถีอาเซียน แปลงเนื้อเพลงโดยนายสุรักษ์สุขเสวี คุณครูแนบคลิปเพลง The ASEAN Way กับวิถีอาเซียนไว้ท้ายคลิปนะคะ เด็กๆไปเปิดฟังได้เลยนะคะ คุณครูจะพาไปเรียนเรื่องสำนักเลขาธิการอาเซียน สำนักเลขาธิการอาเซียน สำนักเลขาธิการอาเซียนตั้งอยู่ที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย มีหน้าที่ประสานงานค่ะ ประสานงานในโครงการต่างๆ ให้ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ประสานงานระหว่างประเทศต่างๆในอาเซียน เป็นศูนย์กลาง อันนี้อยู่ที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ตอนนี้เลขาธิการอาเซียนคือคนที่ใหญ่ที่สุดในสำนักเลขาธิการ คนนี้ตอนนี้คือเขาชื่อว่า นายดาโตปาดูกาลิมจอกฮอย เป็นคนประเทศบรูไน เป็นเลขาธิการอาเซียนคนที่ 14 ค่ะ จะอยู่ถึงวันที่ 31 ธันวา พุทธศักราช 2565 ปีหน้าก็ถึงจะหมดวาระ หลังจากที่เราเรียนจบแล้ว คุณครูมีเกมมาให้เล่นค่ะ เป็นเกมตะลุยคำถามมหาสนุก พร้อมแล้วเด็กๆ ไปเล่นด้วยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ความเจริญรุ่งเรือง เด็กๆลองคิดตามสิคะว่าเป็นสีอะไร ความเจริญรุ่งเรือง นึกถึงทองคำ ทองคำมีสี เหลืองใช่หรือเปล่าเอ่ย ติ๊งนอง ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อที่ 2 สันติภาพและความมั่นคง สันติภาพและความมั่นคงน่าจะเป็นสีอะไรเอ่ย มั่นคง สันติภาพ สีน้ำเงิน ใช่หรือเปล่าเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ความกล้าหาญและความก้าวหน้า กล้าหาญและความก้าวหน้าสีอะไรคะ สีแดง ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไป ประเทศสมาชิก เด็กๆนึกถึงอะไรคะ ประเทศสมาชิก รวงข้าว10รวงมัดรวมกันใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปความเป็นหนึ่งเป็นอันเดียวกัน ความเป็นหนึ่งเดียวกันคือ วงกลม ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปความบริสุทธิ์ สีขาว ถูกต้องแล้วค่ะ ติ๊งติ๊งถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปสำนักงานเลขาธิการอาเซียน สำนักเลขาธิการอาเซียนอยู่ที่ประเทศใด ประเทศ อินโดนีเซีย กรุงจาการ์ตาจำได้ไหมคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็ทบทวนแค่นี้ก่อนนะคะ หลังจากที่เราเรียนจบบทที่ 1 แล้ว คุณครูขอสั่งการบ้านหน่อยค่ะ คุณครูขอฝากการบ้านหน้าที่ 7 ถึงหน้าที่ 13 เด็กๆดูตามนะคะ คุณครูฝากการบ้านไว้นะคะ หน้า 7 ถึง 13 วันนี้ก่อนนอนอย่าลืมกราบเท้าพ่อแม่ สวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนด้วยนะคะ คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย